เรื่องราวของหลวงปู่หมุนพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ปัจจุบันวัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมในหมู่นักสะสมหลายรุ่นด้วยกันนะครับ หลวงปู่หมุน วันที่ 11 มีนาคม พ.ศ. 2564 นะ 18 ปีหลวงปู่หมุนละสังขาร ครบรอบ 127 ปีชาตกาล หลวงปู่หมุนทิตสีโล พระปรมาจารย์อมตะมหาเถระ 5 แผ่นดิน พระเกจิอาจารย์ผู้เรืองเวทวิทยา แก่กล้าในกสิณ ถือสัจจะเท่าชีวิต ทายาทผู้สืบสายพุทธาคม พระอริยเจ้าสมเด็จหลุ่นแห่งนครจำปาสักอันเกรียงไกร ศิษย์ต่างเชื่อมั่นบารมีหลวงปู่หมุน หนึ่งบ่มีสอง ปัจจุบันวัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมในหมู่นักสะสมสนนราคาเล่นหาสูง หลวงปู่หมุน นามสกุลเดิมของท่านศรีสงคราม เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีเดือน 5 ปีชวด พ.ศ. 2437 ณ บ้านจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ บิดาชื่อดี มารดาชื่ออัว บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 14 ปี ครอบครัวได้นำไปฝากกับพระอาจารย์ศรีดา เจ้าวาดวัดบ้านจาน ผู้เป็นพระที่เชี่ยวชาญด้านกรรมฐาน และมีวิชาอาคมที่เก่งมาก กระทั่งปี พ.ศ. 2460 ทำการอุปสมบทโดยมีหลวงพ่อศรีดาเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเพ็งเป็นพระอนุศาสนาจารย์ ได้รับฉายาว่าทิตะสีโล ซึ่งแปลว่าผู้มีศีลอันตั้งมั่น หลวงปู่หมุนท่านได้รับความนิยม โดยเฉพาะวัตถุมงคลพระเครื่องเครื่องรางของขลังของท่าน มีประสบการณ์ให้เล่าขานมากมาย ทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรี ถ้าย้อนไปเมื่อ 10 หรือ 20 ปีที่แล้วนะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่หมุนมีสร้างออกมาเยอะ แต่ได้รับความสนใจน้อยมาก บางทีนะมีการแจกจ่ายกันออกมาโดยไม่เสียเงินเสียทองเลยนะครับ แต่ระยะหลังหลวงปู่หมุนได้รับความนิยมแบบก้าวกระโดดขึ้นมาแบบพรวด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 เลยนะครับ โดยเฉพาะวัตถุมงคลของท่านในต่างประเทศ นักสะสมชาวต่างประเทศนิยมสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุน ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ฮะ วัตถุมงคลหลวงปู่หมุน มาได้รับความนิยมช่วงหลัง หลังจากที่สื่อออนไลน์ได้รับความนิยม หลวงปู่หมุนได้มีวัตถุมงคลของท่านมากระจายอยู่ในเว็บไซต์ต่างๆ โดยเฉพาะเว็บไซต์ชื่อดัง มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันแบบคึกคัก สนนราคาเล่นหานับวันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ แตะหลักหมื่นหลักแสน บางพิมพ์ว่ากันว่าถ้าคนที่ครอบครองไว้ไม่อยากออกตัว บอกราคากันเป็นล้านทีเดียว วัตถุมงคลหลวงปู่หมุน เป็นวัตถุมงคลที่มีหลากหลายซื้อง่ายขายคล่องในหลากหลายราคานะครับ ปัจจุบันขนาดวัตถุมงคลที่ไม่ทันท่าน วัตถุมงคลใหม่ แต่เป็นรูปเหมือนของท่านยังได้รับความนิยม นักสะสมเล่นหาและสะสม ถ้าผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกอย่างเข้มขลังมาแล้วนะครับ อย่างที่วัดบ้านจานจัดสร้างเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้รับความนิยมในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาและนักสะสม ทุกวันนี้มีผู้คนที่ศรัทธาเดินทางไปวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษเพื่อไปกราบไหว้ขอพรหลวงปู่หมุนกันทุกวัน ที่นั่นมีสรีระสังขารซึ่งเป็นอมตะของหลวงปู่หมุนไม่เน่าไม่เปื่อยอยู่ที่นั่น คนก็ไปขอพรกันนะครับ แล้วก็มีรูปเหมือนขนาดยืนของท่านอยู่ด้วย คนที่ไปขอพรหลวงปู่หมุน บางทีมีการนะกราบไหว้ท่านแล้วก็บอกกล่าวได้โชคได้ลาภนำสิ่งของมาถวายท่านอย่างเช่นปลาดุกย่าง ซึ่งท่านชอบปลาดุกย่างมากๆนะครับ หลวงปู่หมุนเป็นเกจิอาจารย์ที่อยู่ในความทรงจำของลูกศิษย์วันที่ 11 มีนาคม 18 ปี หลวงปู่หมุนละสังขาร 127 ปีชาตกาล นี่คือความแรงและปฏิปทาอันดีของหลวงปู่หมุนที่ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธากันไม่เสื่อมคลายครับ แม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติมทำไมวัตถุมงคลของท่านถึงโด่งดังสนนราคาเล่นหาสูง แม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติมท่านวายชนไปเมื่อปี 2507 ท่านโด่งดังในยุคนั้นตั้งแต่ท่านอยู่ที่วัดสารนาถระยอง วัดอาวุธกรุงเทพ แล้วก็วัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพ แม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติมไปนั่งอยู่ในใจลูกศิษย์ลูกหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง รวมไปถึงเด็กๆด้วยนะครับ ขนาดท่านวายชนไปแล้ว คนก็ยังถามถึงปฏิปทา ความงดงามในเพศของท่าน แล้วก็เรื่องราวได้ถูกกล่าวถึงอย่างต่อเนื่อง แม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมท่านเชี่ยวชาญในเรื่องการรักษาโรค แปลกแต่จริงนะครับ ทั้งโรคทางกาย แล้วก็ทางใจด้วยนะครับ แม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติม มีการระลึกถึงท่านเมื่อวันที่ 10 มีนาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม ปีนี้ครบ 127 ชาตการ ปัจจุบันวัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมอย่างมากมาย อย่างเช่นพระพุทโธน้อยเป็นต้นนะครับ คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมท่านเกิดเมื่อวันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2437 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์เดือน 4 ปีมะเมีย ขึ้น 15 ค่ำเวลา 11:20 น.บิดาชื่อนายยิ้ม กิ่นพกา มารดาชื่อนางสวนกิ่นพกา สถานที่เกิดอยู่ที่คลองสามวา อำเภอมีนบุรี กรุงเทพ ปัจจุบันวัตถุมงคลของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม เซียนพระชื่อดัง นิยมเล่นหากันนะครับ แล้วหลายคนก็ไปกราบขอพรรูปเหมือนที่วัดสารนาถที่วัดสัมพันธวงศ์แล้วก็ที่วัดอาวุธ วัดสัมพันธวงศ์มีพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเป็นห้องแอร์สามารถเข้าไปเที่ยวชม ไปกราบขอพรได้ ล่าสุดคุณสุนารีราชสีมา ก็ไปขอพร เช่นกัน ที่วัดอาวุธด้วยนะครับ วัดอาวุธมีการเล่าขานจากเซียนพระชื่อดังท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าชีวิตเนี่ยเคยย่ำแย่ แล้วก็ไปขอพรแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติม ปัจจุบันชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ พลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือ คือชีวิตดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึงทีเดียว ส่วนคนที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่มีโรคประจำตัว ก็พาคุณพ่อคุณแม่ไปกราบขอพร รูปเหมือนแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติม แล้ว โรคภัยไข้เจ็บดีขึ้น ที่ดีขึ้นการรักษาทางกายก็คือการกินยารักษากับหมอดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ทางใจ ได้รับ พรได้รับสิ่งดีๆจากแม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติม ทำให้ ชีวิตยืนยาวขึ้นเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจยิ่ง ปัจจุบันมีการรวบรวมวัตถุมงคลของคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมพร้อมประวัติ จัดทำเป็นหนังสือ หลากหลายเล่ม ที่ผมมีอยู่หนึ่งเล่ม เล่มนี้ถือเป็นเล่มใหญ่พอสมควรทีเดียว ท่านไปหาซื้อ ดูกันได้นะครับประวัติและวัตถุมงคลคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม จัดทำโดยคุณพักมรดกไทย ในเล่มก็มีนะเรื่องราวนะวัตถุมงคลมากมาย โดยเฉพาะพระ พุทโธน้อย ถามมาต่อไปแม่ชีบุญเรือนพระท่านทำไมดัง คำตอบก็คือ ใช้พระบูชาพระของท่านแล้วมีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภค้าขาย นับวันมีสนนราคาเล่นหาสูงขึ้นเรื่อยๆใครยังไม่เคยสัมผัสบารมีใครยังไม่เคยไปกราบรูปเหมือน คุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม แนะนำ3วัดดัง วัดสารนาถ ระยอง วัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพแล้วก็วัดอาวุธกรุงเทพ เรื่องราวของ คุณพยัพคำพันธ์นายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ถามว่าวงการพระจริงไหมคุณพยัพคำพันธ์เบอร์หนึ่ง นะวันที่ 11 มีนาคมนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพยัพคำพันธ์อายุ 74 ปีนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยเซียนใหญ่เบอร์หนึ่งของวงการพระเครื่องที่ใครๆนิยมเรียกกันว่าปายับนะฮะ เป็นผู้คลุกคลีอยู่ในวงการพระมายาวนานชำนาญพระปิดตาและเครื่องรางของขลังเป็นพิเศษ ชีวิตผ่านมาหลากหลายอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเข็นผักในตลาดนักการเมืองท้องถิ่นนักมวยนักร้องนักแต่งเพลงเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้ก็คือเพลงหลวงพ่อคูณที่แต่งให้แอดคาราบาวขับร้อง ล่าสุดแต่งเพลงถวายหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนหรือวัดทานทหารจังหวัดนครสวรรค์ ขับร้องด้วยตัวคุณพยัพคำพันธ์เองเลยนะครับ คุณพยัพคำพันธ์นี่นะครับนะหลายๆท่าน คุ้นเคยกันดีนะมีงานประกวดพระที่ไหนจะต้องเจอคุณพยัพที่นั่น ปัจจุบันรั้งตำแหน่งนายกสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยมายาวนานนะครับ โดยมีคุณต้อยเมืองนนท์หรือพิสารเตชวิภาคเป็นรองนายกสมาคมอยู่นะครับ ถ้าเราจะมาดูนะครับ ระหว่างคุณพิสารเตชวิภาคกับคุณพยัพคำพันธ์ ใครๆเขาบอกว่าเป็น คนละบุคลิก คนละอารมณ์นะครับคุณพยัพคำพันธ์จะดูนะบูบูบุนบุนนะด้วยบุคลิกลักษณะ ส่วนคุณต้อยเมืองนนท์จะดูแบบนะครับเรียบร้อยนะแต่เอาเข้าจริงเขาบอกว่า คุณพยัพคำพันธ์ นะไม่ค่อยได้เป็นสายบู๊นะครับสายบู๊น่าจะเป็นคุณต้อยเมืองนนท์มากกว่า นี่บางทีเราดูบุคลิกภายนอกไม่ได้นะครับนะแต่ว่านะทั้งสองท่าน มีอัธยาศัยไมตรีดีมาก สมกับเป็นเบอร์หนึ่งและเบอร์สองของวงการพระเครื่องอยู่ในขณะนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพยัพคำพันธ์หรือคุณต้อยเมืองนนท์ ทุกวันนี้นะครับสองท่านนี้เวลามีงานประกวดพระจะสลับกันบางทีก็ไปร่วมกันในงานนั้นๆนะครับนะบางทีก็เจอคุณพยัพบ้าง นะเจอคุณต้อยบ้างแล้วแต่แต่ละงานนะครับถ้าไม่ติดธุระปะปังอะไรก็จะไปพร้อมกันอยู่เรื่อยๆคุณพยัพคำพันธ์ช่วงหลังมีชื่อเสียงโด่งดังไปถึงต่างประเทศ เพราะต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศนะจีน ฮ่องกงไต้หวันมาเลเซีย สิงคโปร์ต่างนิยมวัตถุมงคลของไทยนะครับแล้วเขาก็รู้จักคุณพยัพคำพันธ์เป็นอย่างดี สำหรับคนที่หันมาสนใจ สะสมพระเครื่องแล้วก็จำหน่ายพระเครื่องในต่างประเทศ เมื่อเจอคุณพยัพคำพันธ์มักจะมาขอถ่ายรูปด้วยนะครับ ช่วงหลังคุณพยัพคำพันธ์นะเริ่มบอกกล่าวไปสำหรับคนที่ขอถ่ายรูปนะคุณพยัพคำพันธ์ไม่เคย ปฏิเสธนะครับ เรื่องการถ่ายรูปคู่ แต่ จะเน้นย้ำว่าอย่านำไปแอบอ้าง ตรงนี้สำคัญเพราะว่ามีคน จำนวนไม่น้อยนะครับที่ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปคู่แล้วเอาไปแอบอ้างนะขายพระของตัวเองที่มีอยู่ ตรงนี้คุณพยัพคำพันธ์ก็จะระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ นะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุ 74 ปีนะครับ ทีมข่าวหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวส์ร่วมอวยพรขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้คุณพยัพ คำพันธ์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานไม่ขาดสายร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นร่มโพของวงการพระเครื่อง ไปนานๆนะครับ นี่คือ เบอร์หนึ่งของวงการพระอยู่ในขณะ